สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอของผมนะครับสำหรับคลิปนี้นะ พูดรัวๆแล้วตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าหลังจากที่ผมแกะตัวแบตลิเธียมออกแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอาตัวบอร์ดโมดูลตัวเนี้ยไปใช้งาน กดไม่ติดแล้ว ไฟน่าจะไม่มีแล้วล่ะเนี่ยเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูเนี่ยอันนี้เป็น รอบสุดท้ายแล้วกัน ผมจะใช้รอบนี้พอ DIY ไว้เองด้วยนะ ก็ต้องบอกก่อนว่าไอ้ตัวแบตเตอรี่เนี่ยมันมีปัญหามาพักนึงแล้ว แต่ว่าผมก็ยังใช้อยู่นะ ก็ยังไม่ได้ คิดจะรื้อหรือว่าคิดจะที่จะทำอะไร นะ มันก็เลย มีปัญหาสะสมแล้ว ประจวบเหมาะช่วงที่ฝนตกด้วยนะ ช่วงที่ฝนตกก็ผมก็ลืมเก็บ มันอยู่บนรถซาเล้งอะเนาะมันก็เลยโดนน้ำฝนเต็มๆ โดนบอร์ดด้วยนะ บอร์ดมันรวนไปพักหนึ่งแล้วก็กลับมาใช้ได้นะ ก็แอบเสียดายอยู่นะ ถ้าเกิดว่ามันพังเพราะว่ามันเป็น fast charge อะตัวนี้ผมชอบเพราะว่าเป็น fast charge ด้วยไง บอร์ดตัวนี้เป็น fast charge แล้วก็ใช้ดีอะ จ่ายกระแสดีด้วยนะแบตเตอรี่ดีก็ใช้ได้ แต่ตอนนี้แบตเตอรี่มันแห้วแล้วนะ เดี๋ยวจะทำการรื้อออกนะ ผมจะเอาแค่บอร์ดออกนะไอ้ตัวนี้ไม่ทำต่อละเนี่ย สภาพดูดิเห็นไหมบวม บวมแบบมหาโหดนะ โคตรโหดนะบวมไปยันข้างล่างเลยเนี่ย แบตของ power bank รุ่นนี้นะนี่ ผมไปแกะมาอีกตัวหนึ่งนะมันเป็น2ก้อนนะแต่ว่าตัวหนาเลยก้อนละ10,000 มิลลิแอม นะ2ก้อนก็20,000นะ20,000 มิลลิแอมแต่ว่าตอนเนี้ย สภาพน่าจะเหลือนิดไม่ถึงแล้ว <laughs> หรือออกเอ้า มี18650ด้วยโอ้โห เนี่ย ผมไปซ่อนไว้ นี่ แกะเลย แกะให้หมดนะ ลุ้นอยู่ กลัวมันพังนะ แล้วก็ตัวนี้มันมีจอแสดงผลอยู่ ใช้ได้อยู่นะเดี๋ยวตัดวงจรก่อน ตัดวงจร จะได้เอาออก ผมใส่ไว้กันพลาดเผื่อ BMS มันตัดไง BMS ของตัวแบตอ่ะมันตัด ใส่ 3.7 ตรงไว้ก้อนหนึ่งนี่ บอร์ดpower bank ใช้ได้แหละผมว่าใช้ได้อยู่แหละไม่เสียหรอก แต่แบตเตอรี่มันเสีย ก็เลย รื้อออกนะใช้ดี ตามนี้ มีไฟฉาย2เม็ดนะ ไฟฉาย2เม็ดแล้วก็บอร์ดก็ค่อนข้างสวยอยู่ เดี๋ยวจะประกอบกับนะแล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยผมไม่แกะละ ผมจะไว้งี้เลยแล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปกำจัดให้ถูกต้องนะ โอเคนะตามนี้เลยเมื่อกี้มันเหนียวมือมากมันแกะต่อไม่ไหวนะ จับอะไรก็ติดมือเป็นหมดนะโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันสวัสดีครับ